พาคนน้อยมาซื้อสินควายไป สิน สินควายพี่น้อง ขายเนื้อควายอย่างเดียว
เฮ้อ โลละจักบาท
เราซ้ำกันกับเนื้องัวซื้อสินควายครับ เนี่ย โลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบจ้ะ
เออสองร้อยแปดสิบ
จ้ะ โลนึงเหรอ
โล โลหนึ่ง สินกล้วย
มันก็มาหอดบ่เนาะ <laughs> ผู้หนึ่งมาซื้อว่างหัน อันออกจากกรุงเทพแล้วตีหาว่าก็มาหอดกัน
เออผมกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานหมดเลยนี่
เอ๊
ครับ
เอาเครื่องในยืนบ่ค่ะ
เอาเอาปนกันนี่นะ
จ้ะ
ตอนนี้เยอะบาทนะ
เดี๋ยว ตอนนี้มันโลนึงละค่ะโลกว่าละ
เออเอากันนั่นใส่เพิ่ม
อันนั้นใส่อีกนะ
เพิ่มเป็น เพิ่มจักร้อยอะไร นะ
จ้ะ
สินกล้วยครับสินกล้วย ได้ป้ายมันกัน สินกล้วยสารคาม ครับ